มาครับวันนี้รถ Jazz gk นะครับมาจัดโช้คล้อยาง EMOTECH ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์ สองศูนย์ห้า ได้เรื่องความอ้วนของแก้มยางทำให้ดูซิ่งที่ผมลองมาในโช้ค rate หมื่นกว่าบาทตัวนี้ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างที่จะจบกับลูกค้าหลายๆคนข้อดีเขาก็คือเขาจะไม่นุ่มจนรู้สึกโยนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปจนรู้สึกกระด้างนะครับที่เป็น body ห้าประตูอย่าง Jazz gk City Hatchback หรือรถที่เป็นทรงห้าประตูจะเก็บอาการท้ายโยนได้ค่อนข้างนิ่งกว่าก็จัดทรงไว้ที่ข้างหน้า ห้าสิบสองจุดห้า ข้างหลัง ห้าสิบสาม feeling ประมาณไหนตามไปครับมาครับวันนี้รถ Jazz gk นะครับมาจัดโช้คล้อยางแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเป็นเซตไหนตามไปดูกันครับก็วันนี้ลูกค้ามาจัดทรงรถใส่ล้อยางครบเซตแล้วก็จัดทรงแล้วก็หาโช้คต้องการโช้คที่ไม่นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไป EMOTECH ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์จะได้ความนุ่มหนึบ firm กระชับและก็ไม่กระด้างปรับสูงต่ำโดยการสไลด์กระบอกไม่เสียค่า K สปริงนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเป็นตัวเวอร์ชันที่ปรับปรุงเป็นเวอร์ชันสองตัวนี้จะนุ่มกว่าตัวแรกแล้วก็ได้ความหนึบได้ความ firm ได้ความเนียนกว่านะครับแล้วก็ตัว ต่อไปก็จะเป็นล้อนะครับ ลูกค้าเป็นรถสีขาวก็ใส่เป็นตัว ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับสี Hyper Black นะครับต้องการให้รถดูเข้มดูหล่อขึ้น ควบคู่กับยางตัวนี้ ใส่เป็นไซส์ สองศูนย์ห้า นะครับของ Landsail ลูกค้าเน้นต้องการให้ยางออกมาแน่นๆเต็มซุ้มแล้วก็ต้องการให้นุ่ม Landsail ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องความนุ่มแล้วก็ได้เรื่อง สองศูนย์ห้า ได้เรื่องความอ้วนของแก้มยางทำให้ดูซิ่งแล้วก็รถมีความนุ่มแล้วก็โหลดไม่ต้องเยอะ ได้ความชิดซุ้มแล้วก็ท้องรถสูงขึ้น สองศูนย์ห้า ก็จะเป็นยางที่ค่อนข้างตอบโจทย์คนที่ไม่อยากโหลดรถเยอะแต่อยากได้ fitment สวยท้องรถสูงขึ้นขับใช้งานสบายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วก็เสริมด้วยแผ่นกันกระแทกสกายไดนะครับตัวนี้สำหรับสายเตี้ยสายโหลดต้องมีกันไว้พวกเวลาเราเจอเนินหลังเต่าคอสะพานหรือทางที่ไม่ดีตัวนี้ก็ช่วยซับแรงกระแทกพวกเนินต่างๆได้ดีแล้วก็ป้องกันเสื้อเกียร์แตกอ่างน้ำมันเครื่องแตกได้นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จแล้วพาไปลอง feeling โช้คแล้วก็ไปดูทรงรถหลังจากติดตั้งเสร็จให้อีกทีนึงนะครับ ไปครับครับหลังจากติดตั้งตัวโช้คล้อยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพามาดูทรงรถอีกทีนึงนะครับอันนี้ลูกค้าก็จะเลือกล้อเป็นตัว ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับสเปคกว้างเจ็ด Offset สามสิบห้า นะครับขอบสิบห้า ยางเป็นไซส์ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับจัดทรงโหลดด้วยโช้คสตรัท EMOTECH ตัว Racing Max นะครับก็จัดทรงไว้ที่ข้างหน้า ห้าสิบสองจุดห้า ข้างหลัง ห้าสิบสาม นะครับเน้นใช้งานสบายๆขึ้นเนินขึ้นซอสะพานขึ้นลูกระนาดไม่ติดนะครับเน้น feeling นุ่มนวลใช้งานดีใช้งานขับเที่ยวต่างจังหวัดขับใช้งานทั่วไปสบายนะครับตัวนี้ แล้วก็ feeling โช้ค EMOTECH ก็ผมเซตไว้ที่เบอร์ค่อนข้างออกไปทางแน่นหนึบ firm นะครับ ลูกค้าชอบแนวแน่นหนึบ firm ไม่ต้องการกระด้าง แล้วก็ไม่ต้องการนุ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์สายที่อยู่ตรงกลาง ไม่ชอบนุ่มไปไม่ชอบแข็งไปนะครับ โอเค ก็พามาดูทรงใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับ คือพอ สองศูนย์ห้า ปั๊บแก้มยางตรงนี้จะ อิ่มขึ้นมาเต็มขึ้นมา ก็จะดู ดูอ้วนดูแน่นประมาณนี้นะครับ ยางตัว Lancel อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้เป็นยางแบรนด์ไทยนะครับ คุณภาพการรีดน้ำเกาะถนน ไปในทางที่นุ่มเงียบไม่ดังนะครับ เป็นลายสวยลายซิ่งเหมือนตัวตัว อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ตรงบริเวณบ่ายางตรงนี้จะมีระยะห่างทำให้กะยางตรงด้านนอกดูซิ่งดูสปอร์ตนะครับ นี่ก็จะเป็นปลอกกันสั่นสีน้ำเงินประมาณนี้นะครับ ผมจะ test พวกช่วงล่างส่งงานดูเรื่องเสียงดัง feeling โช้คปรับค่าความหนืดตามโจทย์ลูกค้า แล้วก็เช็คความสูง เช็คสภาพหลังจากติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ลูกค้าขับไปใช้ได้ตรงตามความต้องการเรื่องความสูงแล้วก็ feeling ของตัวโช้คนะครับ โช้ค EMOTECH ติดตั้งในรถอย่าง Body Jazz gk ที่เป็น ห้า ประตู feeling ประมาณไหนตามไปครับ ครับก็มาอยู่ในรถนะครับ หลังจากติดตั้งโช้คตัว EMOTECH Racing Max นะครับ เป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ เวอร์ชั่นใหม่เป็น วี สอง ปรับปรุง พวกค่า K-Spring ค่าความหนืด แล้วก็พวกวาล์วข้างในน้ำมันมาให้เสถียรมากขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างดีกว่าตัวเก่าพอสมควรเท่าที่ผมเคยลองมา ตัวเก่าโช้คตัวนี้อาจจะออกไปแนวแข็งหน่อยกระด้างหน่อย แต่พอตัวใหม่ออกมาแก้ทั้งค่า K-spring หน้าหลัง ปรับปรุงน้ำมันระบบวาล์วข้างในออกไปทางนุ่มหนึบเนียน ตัวนี้ที่ผมลองมาในโช้ค rate หมื่นกว่าบาท ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างที่จะจบกับลูกค้าหลายๆคนเลยนะครับ ตัว EMOTECH Racing Max ข้อดีเขาก็คือเขาจะไม่นุ่มจนรู้สึกโยนหรือรู้สึกรู้สึกย้วยนะครับ เขาจะอยู่กลางๆ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปจนรู้สึกกระด้างนะครับ เท่าที่ผมลองมาคุยกับลูกค้าลูกค้าส่วนมาก โจทย์มาทีแรกก็คือเขาต้องการความนุ่ม แต่โช้คครับที่มีความนุ่มเกินไป มันจะมีอาการโยน อาการโค้ง อาการให้ตัวเยอะ แล้วก็มีการ ดีดท้ายอย่างรถที่เป็น body ห้าประตูอย่าง Jazz gk City Hatchback หรือรถที่เป็นทรง ห้า ประตู จะมีอาการดีดท้ายค่อนข้างชัดเจนนะครับ โช้คที่มีความหนึบมีความ firm ขึ้นมาจากตัวที่มันค่อนข้างนุ่มหน่อย จะเก็บอาการท้ายโยนได้ค่อนข้างนิ่งกว่า เนียนกว่า ขับสบายกว่า รอยต่อถนนตัวนี้ feeling เขาจะออกไปทางนวล ไม่กระด้างไม่กระแทกรุนแรง แต่ feeling เขาอาจจะด้อยกว่าโช้ค rate สองหมื่น กว่าบาทอยู่บ้างในเรื่องความ smooth ตามคอสะพานแรงกระแทกท่อหลุมใหญ่ๆเขาจะอาจจะขาดความเนียน smooth กว่าตัว rate สองหมื่น กว่าบาทไปบ้างนะครับ ด้วยราคาของตัววัสดุเขาที่ถูกกว่าเขาอาจจะด้อยเรื่องตรงนี้ไปบ้างแต่สำหรับคนที่มองหาโช้คเริ่มต้นนะครับตัวนี้ ผมลองมาแล้วตอบโจทย์ดีจบกับลูกค้าได้ค่อนข้าง ตรงโจทย์มากกว่าไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ เวลาขับเร็วตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่อย่างขับไม่เกินหนึ่งร้อยหกผมว่าอาการรถเขาเก็บได้ค่อนข้างดีค่อนข้างนิ่งแต่อาจจะด้อยกว่าบางตัวที่เขาจะมีอาการแข็งเยอะอันนั้นเขาจะขับพวกหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเขาจะนิ่งกว่าเข้าโค้งได้นิ่งกว่าตรงนี้ถือว่าทำ rate อยู่ประมาณกลางๆ ใช้งานปานกลางอย่างเช่นความเร็วหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เขาจะอยู่ในย่านนี้ทำได้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับตัวนี้ ก็แล้วแต่คน ว่าชอบ character ของโช้คแบรนด์ไหนของอย่างนี้บางทีต้องลองครับอาจจะลองรถเพื่อนๆที่ใส่ใน body เดียวกันยางสเปคเดียวกันความสูงไล่ๆกันลอง test ลองใส่ดูก่อนว่าเราชอบ character ของโช้คตัวนั้นไหมอีกทีนึงนะครับเพราะบางทีโช้คแต่ละ character ก็จะมีสไตล์ของเขาไม่เหมือนกัน โจทย์แรกเลยเราต้องรู้ก่อนเราชอบใช้รถแนวไหนขับความเร็วช่วงไหนเป็นหลัก แล้วเราจะได้เลือกโช้คได้ตรงกับช่วงการใช้งานขึ้นอยู่กับเราเลือกช่วงความเร็วที่เราใช้เป็นหลักอย่าง body อย่างพวก Jazz gk ก็จะเป็นสาย รถ eco car ใช้งานในเมืองมีออกต่างจังหวัดบ้างโช้คอย่างพวก EMOTECH อย่างพวกตัว Silver อย่างพวกตัว Caribbean rate หมื่นกว่าบาทตรงนี้เขาก็จะทำมาตอบโจทย์สไตล์การใช้งานของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแต่โช้คกลุ่มนี้เขาเรียกว่าโช้คกลุ่ม monotube monotube เหมาะกับคนที่ต้องการซิ่งขึ้นมาแล้วต้องการให้ firm แน่นกระชับกว่าโช้ค standard แล้วก็อาจจะมีความ firm ความแข็งขึ้นกว่าโช้ค standard อยู่บ้างก็มีตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับการปรับเซตการติดตั้ง โจทย์หลักๆของโช้คขึ้นอยู่กับการติดตั้งก่อนเลยอย่างแรกถ้าติดตั้งผิดวิธีโช้คตัวนั้นก็ออกมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก็จะมีอาการแข็งมีอาการโยนมีอาการกระด้าง ถ้าเกิดติดตั้งไม่ถูกวิธีก็จะมีอาการยัน รถก็จะกระโดดกระเด้งแต่ถ้าเกิดเราติดตั้งได้ถูกวิธีถูกต้องแล้วก็ปรับแต่งให้ตรงกับโจทย์ลูกค้าโช้คตัวนั้นก็จะตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าแต่ละคนได้เหมือนกันนะครับแต่โจทย์แรกก็คือต้องเลือกโช้คให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ก่อนนะครับ ก็เล่าไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆแล้วกันที่กำลังมองหาโช้คแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่น อันนี้ก็ผมมาลอง EMOTECH เนาะก็เล่าเป็นประสบการณ์แล้วกันโช้คทุกตัวดีหมดไม่มีตัวไหนที่ไม่ดี เพราะว่าโช้คทุกตัวโรงงานบริษัทก็ เขาปรับปรุงแก้ไข test ลองมาจนดีที่สุดแล้ว แต่แค่เขาทำมาตอบโจทย์ลูกค้าสายไหนมากกว่า แล้วก็คนที่เลือกใส่ก็ต้องเลือกให้ถูกจริตกับโช้คตัวนั้นถึงจะได้โช้คที่ถูกใจโช้คที่ใส่แล้วดี บางทีเราฟังมาแต่ละคนอ่ะชอบ character โช้คไม่เหมือนกันบางคนบอกรุ่นนี้ดี แต่พอมาใส่กับอีกคนนึงกลับบอกว่าไม่ดีอย่างที่พูดเลย โช้คบางตัวที่เขาว่าแข็งบางคนบอกว่าไม่แข็งตัวเนี้ยใช้งานดีก็มีเยอะแยะไปครับ เราก็แค่เลือกให้ตรงกับ character ไปหารถเพื่อนรถในกลุ่ม ไปลองนั่งไปลอง test แล้วค่อยเลือกซื้อดีกว่า จะค่อนข้างได้ตรงโจทย์กว่า โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อาจจะเป็นข้อมูลดีๆไว้สำหรับคนที่กำลังมองหาโช้คใส่รถสักคันหนึ่งรถอีโคคาร์ก็อาจจะเป็นแนวทางอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ